วันนี้มาลองชุดคุยที่ร้านคุยนิชานะครับผมซอยรามคำแหง 55 นะครับผมก็มาตัดไว้เมื่อวันที่ 6 เดือนพฤษภานะครับผมเขาบอกประมาณ 1 เดือนนะครับผมก็วันนี้มาทำภารกิจที่กรุงเทพนะครับผมก็เลยแวะมานะครับเขาบอกว่าถ้าผ่านมากรุงเทพให้แวะมาที่ร้านหน่อย เดี๋ยวมาลองชุดว่าตัดพอดีหรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะขอเป็นแบบนะครับผมขอถ่ายเป็นแบบลงเพจร้าน หรือติดที่ร้านนะครับผมก็เลยมีโอกาสได้มาลองชุดก็ถ่ายคลิปลงให้ร้านคุณนิชาไป 3-4 คลิปได้นะครับผมก็เดี๋ยวทยอยลงให้นะครับผมกับชุดมหาบัณฑิตรัฐศาสตร์ รามคำแหงรุ่น MPM 24